วันนี้นะคะอยู่บ้านเราจะมาทำเมนู work from home ง่ายๆอยู่บ้านกันนะคะ ความจริงก็ไม่รู้ว่าง่ายหรือยาก เอาใหม่ อันดับแรกใส่เนยเข้าไปก่อนนิดนึง แนะนำก่อนนะคะ มีเนย มีชีส มีข้าวโพด มีต้นหอม มีข้าว แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ ง่ายๆเลย จากนั้นใส่เนยแล้วก็ใส่ข้าว บางคนก็ใส่เนื้อนะคะ มีเนื้อก็ใส่เนื้อ มีหมูก็ใส่หมู ก็ทำตรงนี้ให้เป็น รูกลางๆแบบนี้นะคะ ใส่เนยเข้าไปตรงนี้ได้เลย เราใช้เป็นน้ำจิ้มเนื้อนะคะ เราก็จะใส่ข้าวโพด ใส่ต้นหอม ลืมใส่พริกไทย ข้าวผัดมาแล้ว
ดูดีนะเนี่ย
ไหนเป็นไงมั่ง
ดีดีดี
เหมือนไหม ต้องใส่พริกไทยนิดนึงปะ
อืมต้องมีไข่มากกว่านี้นิดนึงของเขาเหมือนมันจะมีเนยแบบเนยเฉพาะของเขาอะจะแบบเป็นกลิ่นเนยมากกว่านี้นิดนึงแต่ก็ ใกล้เลยนะ
ขายไหม ไม่เอานะ เดี๋ยวรวย
เอออร่อยอะ ไปไปเดี๋ยวไปนั่งกินด้วยกัน
โอเค เราว่าของเราต้องใส่พริกไทยอีก เพราะว่าเราว่าใส่พริกไทยแล้วอร่อย
อยากได้พริกไทยขาวอะ
ในครัวไปเอาดิ นี่เราชอบข้าวไม่ไหม้เหมือนที่เรากินที่ร้านเนี่ย
อืม
ระหว่างทำกินเองกับไปซื้อกินไหนถูกกว่ากัน ไปซื้อกิน
เฮ้ยแต่ถ้ากิน Pepper Lunch ได้แบบเนี้ย ก็500นะ
ปกติถ้าเราไปกินเรากินหมูหรือกินเนื้อนะ ก็กินหมู จะได้เนื้อ5 บาท5 บาท 10 บาทอ่ะ มื้อนี้อร่อย ถูกใจถูกใจเชฟ
มื้อนี้ผ่าน อร่อย
ผัดไปไหน ผัดไปไหน
อะไร เขารู้แล้วแหละว่า
เวลา10 ปี
คลิปนี้เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับอะไร ใครรู้เม้นมาทีนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คลิปนี้เกี่ยวกับอะไร คลิปนี้เกี่ยวกับอะไรเม้นมานะคะถ้าทุกคนเข้าใจ ไปมื้อหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
นะ